สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวถังขยะที่ทำจากขวดพลาสติกที่เหลือใช้แล้วนะคะ อันนี้ถังขยะสำหรับจะเก็บไว้ทำปุ๋ยนะคะ ก็คือเอ่อมันจะมีพวกเศษผักเศษอะไรที่เราเก็บสามารถเก็บเข้าไปทำปุ๋ยได้นะคะ ทีนี้ไอ้ขวดพลาสติกเนี่ยเราสามารถเจาะฝาแล้วก็เปิดปิดได้ อันนี้นะคะก็เป็นยาง ยางเปิดสำหรับอันนี้เป็น ฝาพลาสติกสามารถหย่อนอาหารเข้าหย่อนเศษอาหารเข้าไปในนี้ได้นะคะ เปิดปิดได้แล้วเราก็แล้วเราก็ สามารถปิดป้องกัน พวก หนูอะไรเข้าไปได้นะคะ ดีทีเดียวค่ะ ข้อดีของของตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็น มีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะหนึ่งก็คือว่าสามารถเอาขวดพลาสติกก็คือเอามา reuse สามารถใช้ได้นะคะ ก็สองก็คือ ไอ้พลาสติกตัวเนี้ยมันก็จะแบบว่ามองเห็นเศษอาหารได้ชัด แล้วก็มีหูหิ้วถือไปไหนมาไหนได้นะคะ ก็มีช่องว่างฝาปิดเปิดสำหรับใส่เศษอาหารนะคะ แล้วก็มีที่ล็อกนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงรูตรงเนี้ยที่เราที่เราเปิดปิดมีฝาเปิดปิดอ่ะมันก็สามารถระบายอากาศทำให้ อากาศข้างใน ตัวถังพลาสติกเนี่ยสามารถโฟลว์ได้นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคหนึ่งที่เราทำปุ๋ยนะคะ ต้องมีอากาศถ่ายเทได้ด้วยนะคะ จบการรีวิวนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจที่จะเอาไปทำใช้ได้ก็โอเคค่ะ ยินดีค่ะ